Easy to training to use incentive spirometer วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถฝึกบริหารปอดโดยใช้ incentive spirometer ได้ถูกต้อง สอง เพื่อลดและป้องกันภาวะปอดอักเสบของผู้ป่วยหลังผ่าตัดระบบทางเดินปัสสาวะโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด สาม เพื่อลดขั้นตอนของเจ้าหน้าที่พยาบาลในการฝึกทักษะให้ผู้ป่วยใช้ incentive spirometer สี่ เพื่อลดระยะเวลาในการฝึกบริหารปอดให้ผู้ป่วยโดยใช้ incentive spirometer กระบวนการทำงาน หนึ่ง วิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาที่ผู้ป่วยไม่สามารถใช้ incentive spirometer ได้ถูกต้อง ทั้งในด้านผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่พยาบาล สอง หัวหน้าหอผู้ป่วยมอบหมายให้พยาบาลประจำกลุ่ม จัดทำวิดีโอคลิปสำหรับฝึกทักษะให้ผู้ป่วยในการใช้ incentive spirometer วิธีใช้ incentive spirometer ปฏิบัติดังนี้ นั่งตัวตรงบนเก้าอี้หรือเตียง หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ใช้มือถือ incentive spirometer ให้อยู่ในระดับอก ส่วนมืออีกข้างจับที่สายพร้อมอมปลายสายไว้แล้วค่อยๆดูดจนกระทั่งลูกบอลลอยขึ้น อย่าเพิ่งปล่อย ให้ค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาที หลังจากนั้นค่อยปล่อย ทำเช่นนี้ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อชั่วโมง ทำทุกชั่วโมงจนกระทั่งถึงก่อนนอน ก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของปอดได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ หนึ่ง ผู้ป่วยสามารถฝึกบริหารปอดโดยใช้ incentive spirometer ได้ถูกต้อง สอง ผู้ป่วยหลังผ่าตัดไม่เกิดภาวะปอดอักเสบ และสามารถจำหน่ายในเวลาที่แพทย์กำหนด สาม ลดขั้นตอนของเจ้าหน้าที่พยาบาลในการฝึกทักษะให้ผู้ป่วยใช้ incentive spirometer จาก สี่ ขั้นตอนเหลือ สอง ขั้นตอน สี่ ลดระยะเวลาในการฝึกบริหารปอดให้ผู้ป่วยโดยใช้ incentive spirometer จาก สิบห้า นาที เหลือ ห้า นาที